กระเจี๊ยบแดง ลักษณะทางพฤกษศาสตร์ เป็นไม้พุ่มสูง 50-180 เซนติเมตร มีหลายพันธุ์ ลำต้นสีม่วงแดงใบเดี่ยวรูปฝ่ามือ 3 หรือ 5 แฉก กว้างและยาวใกล้เคียงกัน 8-15 เซนติเมตร ดอกเดี่ยวออกที่ซอกใบ กลีบดอกสีชมพูหรือเหลือง บริเวณกลางดอกสีม่วงแดง เกสรตัวผู้เชื่อมกันเป็นหลอด ผลเป็นผลแห้งแตกได้มีกลีบเลี้ยงสีแดงฉ่ำน้ำหุ้มไว้ ต่อไปมาทราบถึงสรรพคุณในแต่ละส่วนกันค่ะ 1. สรรพคุณของกลีบเลี้ยงของดอกหรือกลีบที่เหลืออยู่ที่ผล ได้แก่ เป็นยาลดไขมันในเส้นเลือดและช่วยลดน้ำหนักด้วย ลดความดันโลหิตได้โดยไม่มีผลร้ายแต่อย่างใด น้ำกระเจี๊ยบทำให้ความเหนียวข้นของเลือดลดลง ช่วยรักษาโรคเส้นโลหิตแข็งเปราะได้ดี น้ำกระเจี๊ยบยังมีฤทธิ์ขับปัสสาวะ เป็นการช่วยลดความดันอีกทางหนึ่ง ช่วยย่อยอาหารเพราะไม่เพิ่มการหลั่งของกรดในกระเพาะ เพิ่มการหลั่งน้ำดีจากตับ เป็นเครื่องดื่มที่ช่วยให้ร่างกายสดชื่น เพราะมีกรดซิตริกอยู่ด้วย 2. สรรพคุณของใบ ได้แก่ แก้โรคพยาธิตัวจี๊ด ยากัดเสมหะ แก้ไอ ขับเมือกมันในลำคอให้ลงสู่ทวารหนัก 3. สรรพคุณของดอก ได้แก่ แก้โรคนิ่วในไต แก้โรคนิ่วในกระเพาะปัสสาวะขัดเบา ละลายไขมันในเส้นเลือด กัดเสมหะขับเมือกในลำไส้ให้ลงสู่ทวารหนัก 4. สรรพคุณของผล ได้แก่ ลดไขมันในเส้นเลือด แก้กระหายน้ำ และรักษาแผลในกระเพาะ 5. สรรพคุณของเมล็ด ได้แก่ บำรุงธาตุ บำรุงกำลัง แก้ดีพิการ ขับปัสสาวะ ลดไขมันในเส้นเลือด นอกจากใช้เดี่ยวๆแล้วยังใช้ผสมในตำรับยาร่วมกับสมุนไพรอื่น ใช้ถ่ายพยาธิตัวจี๊ด สำหรับวิธีและปริมาณที่ใช้ โดยนำเอากลีบเลี้ยงหรือกลีบรองดอกสีม่วงแดงตากแห้งและบดเป็นผง ใช้ครั้งละ 1 ช้อนชา หนัก 3 กรัม ชงกับน้ำเดือด 1 ถ้วย 250 มิลลิลิตร ดื่มเฉพาะน้ำสีแดงใส ดื่มวันละ 3 ครั้งติดต่อกันทุกวันจนกว่าอาการขัดเบาและอาการอื่นๆจะหายไป ต่อไปเป็นคุณค่าด้านอาหาร น้ำกระเจี๊ยบแดง มีรสเปรี้ยว นำมาต้มกับน้ำ เติมน้ำตาล ดื่มแก้ร้อนใน กระหายน้ำ และช่วยป้องกันการจับตัวของไขมันในเส้นเลือดได้ และยังนำมาทำขนมเยลลี่ แยม หรือใช้เป็นสารแต่งสีได้ ส่วนใบอ่อนของกระเจี๊ยบเป็นผักได้ หรือใช้แกงส้ม รสเปรี้ยวกำลังดี กระเจี๊ยบเปรี้ยวมีชื่อเรียกอีกชื่อว่า ส้มพอเหมาะ ในใบมีวิตามินเอช่วยบำรุงสายตา ส่วนกลีบเลี้ยงและกลีบดอกมีสารแคลเซียมช่วยบำรุงกระดูกและฟันให้แข็งแรง ข้อแนะนำ 1. กระเจี๊ยบแดงอาจทำให้เกิดอาการท้องเสียได้ในผู้ป่วยบางราย เพราะมีฤทธิ์เป็นยาระบาย 2. น้ำกระเจี๊ยบมีฤทธิ์เป็นยาขับปัสสาวะ แม้ว่าจะมีความเป็นพิษต่ำมากแต่ก็ไม่ควรดื่มในปริมาณเข้มข้นและติดต่อกันนานๆ เพราะจะไม่เกิดผลดีต่อสุขภาพ
สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ และฝากกดติดตามช่องของเราเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ แล้วเจอกันค่ะ